สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรพาเบิ่งนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนของพ่อกำนันนะครับพี่น้อง นะครับสวนทุเรียนสวนนี้นะครับ ผมได้มาเห็นแล้วนะครับ พี่น้องจะสังเกตนะครับ เห็นว่า ทุเรียนมีแค่3แถวนะครับ3แถวแถวละผมกับเบิ่งไปดีประมาณแถวละ8 9ต้นนะพี่น้อง8 9ต้นนะครับเนื้อที่นะอยู่ประมาณ ว่าน่าจะเกิน3ไร่นะพี่น้อง นะครับว่าน่าจะเกินนี่นะครับ ผมมาสะดุดตานะครับ ที่ผมพามาเบิงนะครับ เป็นใบนะพี่น้อง ผมจะพาไปเบิงนะครับ เป็นใบนะครับ ใบทุเรียนที่ เขียวแหล่นะครับพี่น้อง เขียวแหล่แล้วก็ดำปึ๊ดนะครับใบสวยใบงามนะพี่น้องใบดกนะครับพี่น้อง มือนี่มานะครับมาบ่ได้พ่อเพิ่น แต่ว่าผมจะมาทายพี่น้องเบิงเสียก่อนนะครับ พี่น้อง มาทายเบิงเสียก่อนว่าทุเรียนของเพิ่นนะครับงามขนาดใดนะพี่น้องผมจะซูมไปเบิงเนาะ นะครับ ทุกต้นนะครับ ทุกต้นงามเบิดนะครับ งามสลวยนะพี่น้อง มื้อนี้มา พามาเบิงใบนะครับ ใบมันนะครับพี่น้องเบิง โอ้ใหญ่ขนาดครับ นี่ครับ นี่ใบแหลงามเลยนะครับ พี่น้อง บ่พ่อเพิ่นนะครับคันพ่อเพิ่นนี่ผมจะมาถาม นะครับ ว่าเป็นเคล็ดลับอิหยังนะครับ ที่เฮ็ดให้ทุเรียนของเพิ่นนี่ งามนะครับ งามแล้วก็ ใบดกนะครับพี่น้องงามใบดกนะครับ ก็คือผมสังเกตเห็นว่าแต่ละต้นนี่นะครับ บ่ค่อยมีลูกลงเลยนะครับ พี่น้อง บ่ค่อยมีลูกลงเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีต้นน้อยต้นใหญ่ปนกันไปนะพี่น้องต่างคน เพิ่นก็พบพ้อปัญหาคือกันนะพี่น้อง ดังนั้นมื้อนี้ผมมาบ่พ้อเพิ่นนะครับ ผมมาบ่พ้อเพิ่น มื้อนี้พามาเบิ่ง ถ้าพ้อเพิ่นนะผมจะมาบอกเคล็ดลับมาให้เพิ่นมาถามเพิ่นนะครับเรื่องเคล็ดลับว่า เพิ่นใส่ปุ๋ยหยังแน่นะครับ การดูแลแบบใดนะพี่น้อง มื้อนี้บ่เห็นเพิ่นนะครับ ผมเลย บ่อยากเข้าไป ในสวนเพิ่นนะครับบ่อยากไปรบกวนเพิ่น นะครับ เดี๋ยวมือใหม่นะครับมือใหม่มาใหม่ นะพี่น้อง โอ้ผมมาเห็นสะดุดตาแห้งนะพี่น้อง ผมนะครับอยากหาความรู้นะครับ อยากหาสูตรนะครับ สูตรการดูแลที่ดีที่สุดนะครับ พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องติดตามเรื่อยๆนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นอันนี้ผมก็อยากรู้คือกันนะครับว่าเพิ่น ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนสูตรอีหยังนะครับพี่น้องที่เอามานะครับเอามาใส่ นะครับเฮ็ดให้ทุเรียนนะครับ ใบดกใบงามดำแลจังซี่นะครับ พี่น้อง นะครับ ทุเรียนนี่ผมคาดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 4 ปีนะพี่น้อง นะครับ ใบดกครับพี่น้อง นะครับ บ่ค่อยเจอปัญหาโรคลงนะพี่น้อง นี่แหละครับสวนที่ ผมจะให้พี่น้อง นะครับได้เบิ่งได้ติดตามนะครับผมพ้อเพิ่น มื้อใดนะครับผมจะ ให้เพิ่นขออนุญาตเพิ่นนะครับบอกเคล็ดลับบอกสูตรนะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ บ่มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับพามาเบิ่งสวนซื่อเพราะว่าผมบ่ได้พ้อเพิ่นนะ ครับเพิ่นบ่ว่างซั่นดอก เนาะ นะครับมันจะเป็นแถวไปจังซี่นะพี่น้อง งามสลวยไปจังซี่เลยครับ ผมจะซูมไปเบิ่ง นะครับเป็นแถวเป็นแนวไปจังซี่เลยนะครับพี่น้อง นี่สวนทุเรียนของกำนันนะครับ เป็นทุเรียน หมอนทองนะครับพี่น้อง ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง นะครับ งามสวยครับพี่น้องเอามื้อนี้ผมมีอย่างไรครับพี่น้องนะครับพามาเบิ่งซื่อนะครับ เดี๋ยวมือใหม่มาใหม่นะพี่น้อง ผมนะครับจะพา พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ถ้าพ่อกำนันผมจะนัดเพิ่นมาถาม นะครับว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใดนะพี่น้องทุเรียนนะครับถึงใบดกใบงามได้ขนาดนี้นะพี่น้อง นะครับผมก็สนใจคือพี่น้องนี่แหละครับ นะครับผมก็อยากหาสูตรด้วยกัน เพิ่นสิใส่ฮอร์โมนอิหยังนะครับเพิ่นสิใส่ปุ๋ยแบบใดนะพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงให้ใหม่นะครับพี่น้องบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรพาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ